สิ่งที่ผู้คนในโลกนี้ปรารถนา มักจะหนีไม่พ้นเนี่ย สี่ประการเนี่ย คือการมีสุขภาพดี มีเงินมีงานที่มั่นคงก้าวหน้า มีสถานภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้คน แล้วก็มีครอบครัวที่ ผาสุกอบอุ่น อาจจะต้องการปรารถนาอย่างอื่นนอกไปจากนี้นะแต่ว่า อันนี้คือ สิ่งพื้นฐานนะที่ผู้คนปรารถนา ในทางพุทธศาสนาเนี่ย เรียกสี่ประการเนี่ยว่า ประโยชน์ปัจจุบัน หรือประโยชน์ชั้นต้นบางทีก็เรียกว่าประโยชน์ทางโลก ภาษาบาลีว่าทิฏฐธรรมิกถะ ประโยชน์ทางโลกนะ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นความสุขทางโลกก็ได้ ความสุขทางโลก มันก็มีสี่ประการนี่แหละนะเป็นพื้นฐานเลย และนี่คือสิ่งที่ ผู้คนนะก็พยายามที่จะ ภาคเพียรขวนขวาย เพื่อให้ได้มา เรียนหนังสือหนังหา แสวงหาวิชาความรู้ มากมายก็ เพื่อ ความสุขเหล่านี้ และที่มาวัดมาทำบุญนะ ก็เพราะปรารถนา ความสุขที่ว่านี่แหละ มาเข้าวัดมาทำบุญก็อยากให้พระให้พร นอกจากอายุวรรณสุขภละแล้วนะก็รวมถึงการมี ทรัพย์สินเงินทอง มีความสำเร็จในการงาน แต่ก็ธรรมดานะ การที่จะ แสวงหาความสุขทางโลกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอไป บางครั้งก็ต้องมีอุปสรรค บางครั้งก็ ไม่สำเร็จ ประสบความล้มเหลว เกิดปัญหา ต่างๆ จะเรียกเป็นความทุกข์ก็ได้ ความทุกข์ของคนเราส่วนใหญ่มันก็วนเวียนหรือว่าแวดล้อมอยู่กับ สี่เรื่องนี้แหละ สุขภาพไม่ค่อยดี ตกงาน หรือว่าเงินทองไร่หรอ แล้วจะรวมถึง ทรัพย์สมบัตินะ สูญหายไป หุ้นตก มูลค่าลดนะ งานการนะ มีอุปสรรค หรือว่าเกิด ปัญหาในครอบครัว บางที คนรักก็ จากไป มีทั้งจากเป็นแล้วก็จากตาย แต่ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเนี่ยนะก็สมควรที่เราจะ แก้ไขนะ ให้ปัญหานี่มันลุล่วงไปด้วยดี ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลย หรือว่า หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ก็ต้องใช้สติใช้ปัญญา ในการแก้ปัญหา เช่นพิจารณาว่าเนี่ย มันมีสาเหตุจากอะไร อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ซึ่งที่จริงอันนี้มันก็เป็นเรื่องของอริยสัจสี่นะ เมื่อมีทุกข์ก็ต้องหาสมุทัย แล้วก็ตั้งเป้า ที่เรียกว่านิโรธ เป้าคือปัญหาหมดไปเรียกว่านิโรธ ก็มีวิธีการเรียกว่ามรรค รวมทั้งใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมา ในการแก้ปัญหาเหล่านี้ แล้วก็ตามเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ที่อาจจะเรียกว่าเป็นปัญหาทางโลกเนี่ย เราก็ไม่ควรจะ หมกมุ่น จมอยู่กับการ แก้ไข สะสาง อย่างเดียว แต่ควรจะมองไปด้วยว่าไอ้ปัญหา ทางโลกเหล่านี้เนี่ย มันสามารถเป็นโจทย์ทางธรรมได้ ถ้าเรารู้จักมองนะว่าเนี่ยปัญหาทางโลกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือโจทย์ทางธรรม มันก็อาจจะช่วยทำให้เราเนี่ย ทุกข์น้อยลง ไม่ถูกปัญหามันกระหน่ำซ้ำเติม โจทย์ทางธรรมนี่หมายความว่าไงหมายความว่าเนี่ยพอมันเกิดปัญหาขึ้นมา ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพ เรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องสถานภาพเนี่ย ลองเอามาเป็นโจทย์ตั้งคำถามดูว่า ทำยังไง ใจเราจะไม่ทุกข์เพราะเหตุเหล่านี้ นะ ไม่ใช่มัวแต่แก้ปัญหา จนลืมกลับมามองว่า ทำอย่างไร จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ ทำอย่างไรนะจะดูแลจิตใจของเราไม่ให้เป็นทุกข์ เพราะปัญหาเหล่านี้ รวมทั้งมองต่อไปด้วยว่า ปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะ มันสอนธรรม หรือมัน ให้แง่คิดทางธรรมกับเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยนะไม่ควรละเลยนะ ผู้ใฝ่ธรรมนะจำนวนมากก็ ยังต้องใช้ชีวิตทางโลก ยังใช้ชีวิต อย่างผู้ครองเรือน หรือแม้แต่เป็นนักบวชนะปัญหาเหล่านี้มันก็ ต้องเกี่ยวข้องเหมือนกันนะ เช่นเรื่องสุขภาพเนี่ยหรือบางที เรื่องครอบครัว ที่ยังมีความผูกพันเกี่ยวข้องอยู่ เรื่อจะรวมไปถึง ผู้คนที่เรา สัมพันธ์ด้วยในฐานะที่เป็น พระภิกษุสงฆ์ด้วยกัน ถ้าเรามัวแต่แก้ปัญหาซึ่งเป็นเรื่องดีนะการแก้ปัญหาเนี่ยแต่ว่าเรา ไม่ ไม่มองต่อไปว่ามัน เป็นโจทย์ ทางธรรมให้กับเรา อันนี้ก็ถือว่าเรา อาจจะถูกปัญหานี่มัน ดูดกลืนไปนะ จนหมดเนื้อหมดตัวไปกับ ความทุกข์ไปกับความเครียด จากปัญหาหรือจากการแก้ปัญหา ในทางตรงข้ามเนี่ยเรามองว่า ปัญหาทางโลกแบบนี้เนี่ยมัน เป็นโจทย์ทางธรรมให้กับเราได้ด้วย อันนี้มันจะช่วยทำให้เรา นะทุกข์น้อยลง จากปัญหา หรือทำให้เกิดปัญญาได้ด้วยนะ โจทย์ทางธรรมเนี่ยก็อย่างที่ว่าเนี่ย ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนี่ เราจะรักษาใจอย่างไรไม่ให้ทุกข์ และมัน สอนธรรมมันแสดงธรรมให้กับเราอย่างไร คำถามหรือโจทย์ประการหลังเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้เราได้ประโยชน์นะเห็นประโยชน์ของ ปัญหาที่เกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา คนเราเนี่ยต้องรู้จักหาประโยชน์ จากสิ่งที่เกิดขึ้น แม้มันจะเป็น สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาที่ทางพระเรียกว่าอนิฏฐารมณ์ เช่นเสื่อมลาภเสื่อมยศ หรือว่าเจอทุกข์เจอคำต่อว่าด่าทอที่จริงมีมากกว่านั้นนะแต่นี่ เป็นพื้นฐานสี่ประการที่ เราต้องเจอ สาวผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย หรือผู้ที่มีธรรมเนี่ยเป็น เครื่องนำพาชีวิตเนี่ย ก็ต้องรู้จักหาประโยชน์จากอนิฏฐารมณ์ด้วย หรือจากปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างที่ พระนันทะเนี่ยได้กล่าวกับ พระองคุลิมานนะว่าเนี่ย พระองคุลิมานถาม พระนันทะว่าพุทธเจ้าสอนอะไรนะ พระนันทะก็ตอบหลายข้อนะข้อนึงคือว่าเนี่ย ผู้ที่รู้จักหาประโยชน์จากอนิฏฐารมณ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าสรรเสริญว่าผู้นั้นเป็นบัณฑิต บัณฑิตนี่ไม่เป็นต้องจบปริญญา ไม่ต้องมีความรู้สูง เดี๋ยวว่าความรู้ทางวิชาชีพวิชาการแต่ว่ามีความรู้ทางวิชา ชีวิตนะ ความรู้ทางวิชาชีวิตคือ ส่วนนั้นคือว่ารู้จักหาประโยชน์จากอนิฏฐารมณ์ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยนะ โจทย์ข้อแรกเนี่ยสำคัญมากคือ ทำอย่างไร จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เวลามีความเจ็บความป่วยเกิดขึ้น ใจมันไงมันจะป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ เวลางานมีอุปสรรค หรืออาจถึงขั้นตกงาน มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เสียแต่งานเนาะแต่ว่า ใจไม่เสียด้วย หรือว่าของหาย เสียทรัพย์นะก็เสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าใจไม่เสีย แน่นอนนะ อย่างที่บอกเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ เจ็บป่วยก็ต้องรักษา หรือว่าดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น ของหายก็ต้องขวนขวายหามันมา งานมีอุปสรรคก็ต้องจัดการ ทำให้อุปสรรคเนี่ยมัน แก้ไข หรือว่าจัดการกับมันให้ลุล่วงไป มีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับผู้คนก็ต้อง แก้ ปัญหาความสัมพันธ์นั้นนะ ให้มันกลับคืนดี นี่คือปัญหาทางโลกที่เราต้องแก้ แต่ว่าก็อย่าลืมนะโจทย์ทางธรรมนะที่เราจะต้องพิจารณา ป่วยกายเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงเอยด้วยการป่วยใจก็ได้ หรือว่างานมีอุปสรรค หรือว่าล้มเหลว แต่ว่าใจไม่ล้มเหลวก็ได้ อย่างที่หลวงพ่อเขียนนั่นพูดอยู่เสมอนะ งานที่ท่านทำเนี่ยโดยเฉพาะเกี่ยวกับชาวบ้านเกี่ยวกับชุมชนเนี่ย พูดรวมๆแล้วก็เรียกว่าล้มเหลว แต่ว่าตัวท่านไม่ล้มเหลวนะ ตัวท่านไม่ล้มเหลวหมายความว่าใจท่านไม่ได้เป็นทุกข์อะไร จะทำให้ได้เนี่ย ก็เพราะรู้จักแก้โจทย์ทางธรรม เวลาเกิดปัญหาทางโลกขึ้นมา จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้อย่างไรนะ พื้นฐานเลยคือยอมรับมัน ยอมรับไว้ก่อนยอมรับก่อน เพราะถ้าเราไม่ยอมรับถ้าเราปฏิเสธผลักไสมันยิ่งเป็นทุกข์นะ แล้วบางครั้งเนี่ย การผลักไสเนี่ย ปฏิเสธไม่ยอมรับเนี่ยกลับทำให้เราเป็นทุกข์ ยิ่งกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นซะอีก เช่นเจ็บป่วยเนี่ย อันนี้มันก็หนักอยู่แล้วนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ป่วยกายเดียวนะป่วยใจเพราะว่าใจไม่ยอมรับใจมันผลักไส ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน นะ เกิดความเครียด เกิดความกัดกลุ่มเกิดความโกรธแค้นไอ้พวกนี้เนี่ยมันซ้ำเติมใจ แล้วก็ซ้ำเติมกายให้แย่ลง แต่ถ้าว่าเรานะ รู้จักยอมรับมัน อย่างน้อยเนี่ยใจไม่ผลักไส ความเครียดความผิดหวัง หรือว่าโทสะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะบรรเทาเบาบางลง ก็เหมือนกับเวลาเราเจอรถติดนะ รถติดเนี่ยมันก็จริงๆก็ไม่ได้ทำ มันก็ไม่ได้สร้างปัญหากับเราเท่าไหร่มันก็แค่ทำให้เสียเวลาเพิ่มขึ้น แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่ใช่แค่เสียเวลาเวลาเจอรถติดนะแต่ว่า เสียอารมณ์ด้วย เสียอารมณ์ รถไม่ใช่แค่ติดอย่างเดียวบางทีจิตตกด้วย อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าใจมันไม่ยอมรับ แต่พอใจยอมรับได้นะโอ้มันเบาเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ยอมรับเหตุการณ์หรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะแต่รวมถึงยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์นั้นด้วยอันนี้ก็สำคัญนะ บางทีอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเช่นความโกรธความเกลียดความเครียดเนี่ย เราไม่ยอมรับมันโดยเฉพาะคนที่ ปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ไม่ชอบให้อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นแล้วมันทนไม่ได้ ทำไมฉันโกรธมากแบบนี้ทำไมฉัน เกลียดขนาดนี้นะ ไม่ยิ่งไปผลักไสมันยิ่งไม่ยอมรับมันยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ ไอ้ความโกรธก็ยิ่งเผาลนจิตใจความเกลียดก็ยิ่งกรีดแทงใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะ เกิดไป รับรู้เหตุการณ์หนึ่งขึ้นมา ก็เกิดความโกรธนะ ความโกรธนี่มันพุ่งไปที่คนคนหนึ่ง พอโกรธแล้วทำยังไงนะ ก็พยายามตามลมหายใจ เพื่อจะระงับความโกรธ แต่มันก็ไม่หาย ก็เลยลุกมาเดินจงกรม แต่เดินจงกรมใจมันก็ยังฟุ้งซ่าน คิดปรุงแต่งทำให้โกรธหนักขึ้น นั่น ตอนหลังก็เลยมาใช้วิธีนะเรียกชื่อมันนะ ความโกรธเกิดขึ้นก็เรียกมันโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอ แต่มันก็ยังไม่หายนะ ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย พอมันโกรธมากๆนี่เธอก็บอกกับตัวเองว่าเนี่ย เธอจะโกรธก็ได้นะ มันโอเคนะที่เธอโกรธนะ เพราะใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คงโกรธ เธอโกรธได้นะ เพราะว่าพอ ทำใจแบบนี้นะความโกรธนี่มันลดวูบไปเลย มัน หายไปเยอะเลย จนเธอประหลาดใจมากมันหายไปได้ยังไง ทั้งๆที่เดินจงกรมก็แล้วนั่งสมาธิก็แล้ว นะ เรียกชื่อมันก็แล้วแต่ไม่หายนะแต่พอ บอกกับตัวเองว่า โกรธได้นะ เธอโกรธได้นะ ทำไมมันหายไปนะเพราะว่า เธอยอมรับมัน ยอมรับความโกรธ ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ย ลึกๆมันยอมรับไม่ได้มันก็พยายามผลักไส พยายามใช้วิธีการต่างๆโดยมีเจตนาลึกๆหรือความปรารถนาลึกๆว่าเนี่ยอยากจะให้มันหาย ทนไม่ได้ที่มันเกิดขึ้น มันมีความรู้สึกอยากจะผลักไสมัน อยู่ลึกๆนะ แต่พอตรงจุดหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว ไอ้ความอยากจะผลักไสหมดไปมัน เกิดการยอมรับขึ้นมาแทน เธอโกรธได้นะ โอเคนะที่เธอจะโกรธนะ พอยอมรับมันนะ ไอ้ความโกรธนี่มันไปเลย แต่ตอนที่ไม่ยอมรับมันนะโหมันยิ่ง รบกวนรังควาน เหมือนกับยิ่งห้าม ก็ยิ่งยุ แต่พอยอมรับมันกลายเป็นเพื่อนกับมันนะมันก็ไปเองเลยนะ ในการยอมรับเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย ยอมรับไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยอมรับอารมณ์ที่เป็นผลจากเหตุการณ์หรือ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจ ให้การเจริญสติเนี่ยมัน ถ้าจะว่าไปมันก็คือการฝึกใจให้เรายอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยใจที่เป็นกลางนะ ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม อันนี้โจทย์ข้อที่สองเนี่ยนะ ก็คือว่ามันสอนธรรมอะไรให้กับเรา อันนี้เราก็ต้องรู้จักนะพิจารณานะ ความเจ็บความป่วยมันก็สอนให้เราเห็นนะว่า สังขารมันไม่เที่ยงเลยนะ ร่างกายไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินเงินทองที่หายไปก็เหมือนกันไม่ใช่ของเรา เรามองให้เห็นแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าได้ประโยชน์ได้กำไรนะ มันทำให้ เราเกิดปัญญามากขึ้น เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันสามารถจะเป็นสื่อสอนธรรมให้กับเราได้ ถ้าเรารู้จักมองหรือบางที ถ้าเรา เกี่ยวข้องกับมันถูก มีผู้ชายคนหนึ่งนะทำโทรศัพท์มือถือหายโอ้สมัยนั้นเมื่อ10 ปีก่อนโทรศัพท์มันราคาแพงมาก แล้วก็เสียใจ กลุ้มใจ ก็เลยไปหาหลวงพ่อวัดที่อยู่ใกล้ๆนะซึ่งเขาเชื่อกันว่านั่งทางใน เก่งก็เชื่อว่าจะหาของหายให้เจอได้ ไปถามท่าน แทนที่ท่านจะถามว่า หายเมื่อไหร่หายที่ไหน ท่านถามว่าเนี่ย มีรถไหม มีครับ ไม่นานมันก็ไป มีบ้านไหมมีครับ สักวันหนึ่งมันก็ไปเหมือนกัน มีแฟนไหม มีครับ สักวันหนึ่งเขาก็ไปเหมือนกันนะ พอได้ยินที่นี่ แกเก็ตเลยนะ กราบหลวงพ่อเลย เก็ตเนี่ยคือ เข้าใจเลยนะว่ามันธรรมดานะ ไม่ว่าเรามีอะไรเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้อง สูญมันไป มีกับหมด พบกับพราก เจอกับจากเป็นของคู่กัน อันนี้เรียกว่าได้ธรรมะนะจากเหตุการณ์ หรือบางทีหลวงพ่อท่านอาจจะเตือนให้คิดว่าให้ตระหนักว่าโชคดีนะที่เธอ ยังหายแค่โทรศัพท์นะ เพราะต่อไปนี่ รถก็ดีบ้านก็ดีหรือคนรักนี่ก็ต้องไปเหมือนกัน อันนี้มันก็ ให้แง่คิดทางธรรมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลาเราเจอปัญหาอะไรเนี่ย ในขณะที่เราพยายามแก้ไขปัญหา อย่าลืมนะอย่าลืมมองว่ามันคือโจทย์ทางธรรมให้กับเรา อันนี้คือ หน้าที่เลยนะ ของผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยที่จะรู้จักเอาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มาเป็นเครื่องมือในทางธรรม เวลาพูดถึงปัญหาเนี่ย มันล้วนแต่ก่อทุกข์ แต่พอเรามองว่ามันเป็นโจทย์นะ มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปนะเหมือนกับเวลาทำการบ้านเนี่ย เราทำการบ้านเนี่ยเราต้องเวลาเราเรียนหนังสือเราต้องมีโจทย์ จากการบ้านและโจทย์นี่มันทำให้เราฉลาดมากขึ้น โจทย์แต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยมันล้วนแต่เป็นของดีที่ทำให้เราฉลาด ทำให้เรามีความรู้งอกเงย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเป็นปัญหาทางโลกเนี่ย มันก็ สามารถจะเป็น โจทย์ที่ทำให้เราเนี่ย เกิดปัญญา และไม่ใช่แค่ปัญญา ทั่วๆไปนะแต่เป็นปัญญาที่ช่วยทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์น้อยลง เพราะถ้าเรารู้จักตั้งคำถามให้ถูกเนี่ย เช่นคำถามว่าทำไงใจจะไม่ทุกข์จะรักษาใจไงไม่ให้ทุกข์เนี่ย เราก็จะพบว่าเนี่ย ก็ต้องยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง เพราะว่าถ้าเราพิจารณาดูก็จะพบว่าเนี่ยไอ้ที่ทุกข์นี่เพราะไปยึดติดถือมั่น ยึดติดกับทรัพย์ ยึดติดกับงานยึดติดกับความคาดหวังพอไม่เป็นไปอย่างที่หวัง พอมันเสื่อมไปเสียไปก็เลยทุกข์ มันไม่ได้ทุกข์เพราะความเสื่อมความเสียแต่เป็นทุกข์เพราะความยึดติด ยึดทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง แต่พอเราวางใจถูกนะปล่อยวาง มันก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป ถึงแม้ว่าของที่เสียไปจะไม่ได้คืน อันนี้มันทำให้เราฉลาดขึ้นนะมีธรรมะเจริญงอกงามมากขึ้น และพอเราเห็นมองว่ามันเป็นโจทย์ทางธรรมนะ ต่อไปมันก็จะกลายเป็นโอกาสทางธรรม หมายถึงโอกาสที่เราจะได้เจริญงอกงามในทางธรรม มีสติมีปัญญามากขึ้น สามารถแก้ทุกข์ได้เร็วขึ้นหรือว่าเจอทุกข์หนักๆก็ สามารถรักษาใจให้ ไม่ทุกข์ได้ ซึ่งล้วนแต่เป็นของดีที่ผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย ล้วนปรารถนา ถ้าปรารถนาเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมองนะว่า ทุกปัญหานี่มันเป็นโอกาสในทางธรรม นะ เป็นโจทย์ในทางธรรมได้ เย็นนี้พุทธนี้นะโอกาสพระ